องขึ้น มันถืกปลาซั่นบ่ สีฟองน้ำขึ้น ตู้ม เว้อ บ่แม่น กุ้งหลายหลายครับ โอ้ย พู้นน่ะ โอ้ แตกสะๆ เลย เงียบๆ เงียบๆ เลย ว้า นะ กุ้ง โอ้ หมาน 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 กุ้ง แจ๊ะๆ แจ๊ะๆ เลยครับ กุ้งนี่ โอ้ กุ้งครับผม ว้าว กุ้งเต็มหลอดเลย นี่ครับผม ผลงาน แม่ ว่ามันเกือบโลครับผมนี่ นี่ บอกเลย นี่ กุ้งฝอยเพิ่นนี่มีแต่แบบ โอ้ย โตพี่ นะครับผม โตใหญ่ๆ เด้ พู้นนะ กราบสวัสดีครับผม กราบสวัสดีพี่ๆ น้องๆ ทุกท่านเนาะ ที่เข้ามารับชมคลิปของผมคลิปนี้ มื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องมาดักกุ้งหอยปูปลาคือเก่าล่ะครับผม มาหาอยู่หากินเนาะ เลิกงานนะ เป็นเวลาเกือบ 6 โมงแล้วเนาะ 5 โมงกว่าๆ แล้ว ใกล้ที่จะค่ำๆ แล้ว อากาศก็สีหนาวๆ ครับมื้อนี้ มาหาดักกุ้งหอยปูปลาครับ เพื่อสิหมานเนาะ <laughs> สภาพน้ำของมื้อนี้เนาะ น้ำใสครับผม นี่ น้ำกลับมาคือเก่าแล้ว แต่ว่าเฮาสิได้ปลาบ่ นกแล่นครับผม นกกวักเนาะ สภาพน้ำเริ่มกลับมาใสแล้วเนาะ กลับมาใสแล้วก็นิ่งคือเก่าแล้ว นะครับผม เข้าไปใส่กันเลย หลังแรก หลังแรก ดักกุ้งหอยปูปลาครับผม ใส่หัวอาหารปลาดุกเนาะ หัวอาหารปลาดุกใหญ่เลยครับ เกรดเบอร์ใหญ่เลย หม่องใดมีกุ้งนี่ เข้าอยู่แล้วเนาะครับเนาะ หม่องใดบ่มีกุ้ง ใส่ให้ตายจั่งใดก็บ่เข้าครับ กุ้งนี่ ถ้าหม่องใดมีกุ้งหลายมันก็เข้าหลายเนาะ ก็สิใส่ไว้ท่วมเลยเนาะ เพราะว่าน้ำมันยามมื้อเช้ามันลงแฮงครับ ยามมื้อคืนมันขึ้นสูงเนาะ อันนี้ยามมื้อเช้านี่ลงแบบลงหลายครับ ถ้าเฮาใส่ท่วมๆ ตุ่มเฮานี่ ท่วมมุ้งเฮานี่ก็ มื้ออื่นเช้ามาก็จะเห็นเกือบครึ่งนั่นแหละครับผม กดเอาดีๆ หา บ่ได้ปลามานี่หลายมื้อแล้วเนาะ ได้แต่กุ้งครับผม กุ้งเฮาก็เอาคือเก่าครับ เห็นหยังเฮาก็เอาหมดเนาะ ว่าแต่กินได้ ขอให้หมานครับผม หลังแรก หมาน มันหมาน อาจจะได้เปียกครับ เพราะว่าขี้ตมมันลึกเนาะ ลึกแฮงครับผม ใส่หม่องกลางเลยเนาะ ไปครับผม มัน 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 ผมก็ใส่ให้พี่ให้น้องเบิ่งประมาณสักสองหลังเนาะครับเนาะ เฮาก็ได้หยังเฮาก็เอานั่นแหละครับ ของอยู่ใต้น้ำว่าแม่นกินได้ผมก็เอาหมดเลยเนาะ ครับบรรยากาศ นี่ครับผม บรรยากาศแม่น้ำเพชรบุรีเนาะ บรรยากาศสีหนาวครับ โอ้โห ปลาขึ้นสวบครับผม จบเลย ว่าแม่นปลากระสูบหรือเปล่า ขึ้นเนาะ แล้วไปถ่าเบิ่งมื้ออื่นเช้าเนาะ <laughs> ของอยู่ใต้น้ำเฮาบ่ฮู้ดอกว่าเฮาสิได้หยังครับ เดี๋ยวคอยไปลุ้นนำกันมื้ออื่นเช้า ไปกันเลยครับผม สวัสดีครับผม สวัสดียามมื้อเช้าเนาะ <laughs> กับภาพมืดๆ นะครับผม มายามตุ้มยามมุ้งนำกัน มุ้งดักกุ้งเนาะ ดักกุ้งหอยปูปลาไว้มื้อวานนั่นแหละ สิหมานบ่ อากาศสีหนาวๆ ครับผม โอ้ย หลังแรกเฮา <laughs> น้ำท่วมครับผม น้ำบ่ค่อยบกปานใด เอ้ย น้ำบกอยู่ครับ แต่ว่าเฮาอาจจะใส่ลึกโพด น้ำมันเลยท่วมครับ โอ้ กล้องก็บ่โฟกัสเนาะ ครับผม หลังแรกอยู่หม่องหั้นเนาะ ผักตบเนาะ โอ้ย กุ้งเป็นตาตา อุ้ย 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 กุ้งเป็นแดงๆ เลยเนาะ ใต้น้ำนู่น ตากุ้ง คือสีฟองๆ ขึ้น มันถืกปลาซั่นบ่ สีฟองน้ำขึ้น ตู้ม เว้ย บ่แม่น กุ้งหลายหลายครับ โอ้ย พู้นน่ะ โอ้ แตกสะๆ เลย เงียบๆๆ เลย หลังนี่หมานกุ้งครับผม เอ้ย แตกสุดแซะสุดแซะเลยเนาะเมื่อกี้นี่ เบิ่งครับผม โอ้ย หมานเติบ หมานเติบ หลังแรก กุ้งฝอยครับผม เว้ย ส่ำนี้เมือเลยครับผม <laughs> ส่ำนี้กลับบ้านได้เลยเนาะ ดูครับผม โอ้ย พู้นน่ะ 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 อาหารปลาดุกนี่สุดยอดเลยครับผม พู้น กุ้งมีแต่แบบโตบักเอฟเลย เบ้อเร่อเบ้อเท่อเลยเนาะ พู้น หมาน หมาน หมานครับ หมาน โอ้ ลูกพี่เฮาก็เห่าดีดีเนาะ ตัวเดียวพอได้ก้อยเลย หลังแรกก็ถือว่าหมานครับผม เปิดประเดิมเนาะ <laughs> หมาก็เห่าดีดีครับผม เออ อุ๊ย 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 ตื่นเห่าเนาะ เจ้าถิ่นเพิ่นมานอนอยู่นี่ครับ หลังแรกก็หมานแหละ ไปเบิ่งหลังต่อไปนะ อู้ หลังต่อมา น้ำบกดีครับ พุ้นครับผม อยู่ไกลๆ พุ้น <laughs> เห็นบ่ หมู่บ้านนี่ใส่นี่น้ำท่วมเลย นี่เห็นรอบนะ น้ำลด ลดหลายครับผม เออ เอาลงมาขี้ตมเนาะ ไปเบิ่งหลังไกลๆ กันครับผม ว้าว โอ้ หมาน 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 กุ้ง แจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะเลยครับ กุ้งนี่ โอ้ หมานอยู่ สองหลังนี่ครับ หลังละก้อยเลยครับผม ถือว่าหมานครับ นี่ครับผม นี่เนาะ เห็นบ่ โอ้ย พุ่น โอ้ย แบบหลายกุ้งฝอยครับ มีแต่แบบตัวบักเอฟเลยเนาะ นี่ นะครับผม มันๆ ไปร่วมกันถ่ายคลิป หมานบ่ หมานบ่ หลังนี่ เอามันต่อใหม่เลย เป็นได โอ้ กุ้งบ่ค่อยมีเลย หลังนี้เฟลครับผม หม่องนี้บ่ค่อยมีกุ้งเนาะ หลังสุดท้ายครับผม <laughs> เห็นอยู่ครึ่งอันนั้นเนาะ ครึ่งตุ่มเลย สิหมานบ่ หลังสุดท้ายนี่ โอ้ กุ้งครับผม ว้าว กุ้งเต็มหลอดเลย หอยนะ หอยแบบหลาย อาหารปลาดุก อาหารปลาดุกนี่หมานครับผม นี่ ได้ฟรีเลย โอ้ สามหลังนี่ กินได้สองสามมื้อเลยครับผม เนาะ หมาน มันหมาน เอามารวมยอดกันครับผม นี่ หลังที่มายามเบิ่งเมื่อกี้เนาะ โอ้ สามหลัง มันหมานเลยครับผม ผาดเป่าไปหลังหนึ่งครับ <laughs> ถือว่าผาดเป่าไปหลังหนึ่งเนาะ อีกหลังบ่เข้าเนาะครับเนาะ ถือว่าหมานครับ โอ้ย แบบหลายเลยครับผม นี่ นี่เบิ่งเลยครับ แต่กุ้งฝอยอยู่นี่นี่ ใหญ่ๆ เลยครับ เป็นกล้ามเลย ผมดักอยู่หม่องอื่นก็ได้หลายคือกัน แต่ว่ามันบ่ใหญ่ปานนี้เนาะ เนื้อมันหลายครับ แล้วก็ตัวมันใหญ่เนาะ มันอุดมสมบูรณ์เนาะ โตนี่แบบ โอ้ มีแต่แบบบักกำๆ เลย ตัวแบบใหญ่ๆ เลยครับผม โอ้ นี่ครับผม ผลงาน มา ว่ามันเกือบโลครับผมนี่ นี่ บอกเลย นี่ กุ้งฝอยเพิ่นนี่มีแต่แบบ โอ้ย โตพี่ นะครับผม โตใหญ่ๆ เด้ คุณนะ โอ้ เหี่ย เสียดายมัน นี่ นี่เนาะ โอ้ย นี่ นี่ เห็นบ่ครับ โอ้ย พุ่นนะ โอ้ยเนาะ มีแต่แบบตัวใหญ่ๆเลยครับผม ใสๆเลย เป็นตาแบบกุ้งเต้นนะ ก้อยเนาะ ก้อยกุ้งเต้นนี่โอ้ยหวานฉ่ำเลย เอานะเกือบโลครับ มันเกือบแล้วโลเลยแหละ เต็มคุเลยเนาะ หมานๆครับ ถ้าแม่นอยู่บ้านนี่ โลหนึ่งนี่ผมได้200เลยครับถ้าผมขายเนาะ อยู่บ้านนี่เขาเจ้ามา อันนี้ครับมาเอาเนาะมารับ ซื้ออยู่เฮือนเลยขายให้พี่ให้น้องอยู่บ้านนี่แหละ ขีดละ20 บาทครับ อยู่บ้านโล200 แต่ว่ามันดักบ่ได้หลายดอกหม้องใดดักได้หลายมันก็บ่ค่อยมีราคาเนาะกุ้งฝอยหม้องใดหาได้น้อยๆนี่ก็ ราคาจะดีครับผม ในตัวเมืองนี่เห็นเขาขายตามแพนี่ ขีดละ60 บาทเด้ เวลาไปเที่ยวนะครับ ไปเที่ยวหาดไปเที่ยวหยังนี่ เห็นเขาขายดีดีเนาะ แต่ว่าถ้าไปขายอยู่ นำแถวบ้านผมนี่ขีดละ20ครับ แต่ว่านี่ก็ดักพอได้กินเนาะบ่ได้ถือว่ากับขายหรอก แต่ถ้าอยู่บ้านนะบ่แน่ครับผม คลิปนี้ก็ ผมคิงก็ต้องขอลาพี่ลาน้องไว้เพียงเท่านี้เนาะ คลิปหน้าฟ้าใหม่พ้อกันผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ขอบคุณครับผม